บิวมาแล้วค่ะทุกคนค่ะเจอกับบิวที่เดิมค่ะช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะใครที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้านล่างเป็นกำลังใจให้บิวกันด้วยนะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะบิวมีเรื่องจะบอกค่ะตอนนี้ค่ะบิวมีกลุ่ม วี ไอ พี ใหม่แล้วนะคะ แอดไลน์มาที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปด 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 ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะสมัครฟรีนะคะย้ำอีกทีค่ะว่าสมัครฟรีนะรับสมาชิกจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะเต็มจำนวนแล้วขออนุญาตปิดรับทันทีค่ะมาค่ะแนวทางวันนี้ต่อกันที่จีนเช้าและบ่ายค่ะขยี้กันไปเลยค่ะเจ็ดและศูนย์นะเจ็ดและศูนย์นะคะสองตัวค่ะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า และเจ็ด สองค่ะส่วนสามตัวค่ะเจ็ด ศูนย์ หนึ่งและเจ็ด ห้า ศูนย์ค่ะวิธีการเล่นของบิวค่ะง่ายมากค่ะเอาเจ็ดและศูนย์วิ่งลูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะแล้วอย่าลืมกันนะคะแอดไลน์มาที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปด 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 ค่ะแล้วมาเจอกับบิวในห้อง วี ไอ พี นะคะดวงดีรับทรัพย์ค่ะทุกคน